เคยบ่จ๊ะเวลาที่คนเฮา เลิกกันกับแฟนใหม่ๆหรือว่า ถูกอีกฝ่ายตรงข้ามเท แบบ บ่มีเหตุผลนะจ๊ะ แล้วเฮาก็ยัง ยอมรับความจริงบ่ได้แล้วก็ มัวแต่ฟูมฟายร้องไห้ อยากให้ย้อนเวลากลับให้มันเป็นคือเก่าได้บ่ แต่มันก็เป็นไปได้ยากเนาะจ๊ะมาฟังถึงวิธีการว่าเฮาสิมีวิธีการคิดจั่งใดทำใจจั่งใดนะจ๊ะให้ เร็วที่สุดที่จะสามารถใช้ชีวิตและก็ดำเนินต่อไปได้ตามปกตินะจ๊ะ คนเราถ้าพูดถึงเรื่องความรักคงบ่มีไผที่สิบ่เคยอกหักมานะจ๊ะแล้วก็คงสิบ่เคยมีไผที่เป็นทุกข์เพราะความรักก็สิมีอีกหลายๆคนที่เลือกหรือ ใช้ทางออกจากปัญหาเรื่องความรักหรืออุปสรรคที่ได้เจอเกี่ยวกับเรื่องความรักในทางที่ผิด สำหรับคลิปนี้มาดามอยากมาเล่ามาแชร์ ในเรื่องของการใช้สติเนาะจ๊ะ ในการแก้ไขปัญหาหรือหาทางออกเกี่ยวกับเรื่องความรักพูดถึงคำว่ารักเนาะจ๊ะคงสิมีหน่อยหน่อยคนที่แบบว่า บ่อยากที่สิมีความรัก แต่ในคลิปนี้มาดามสิมาเว้าเรื่องใน แง่ความรักในแบบเชิงชู้สาวหรือว่าในเชิงแบบความรักแบบหนุ่มสาวเนาะจ๊ะ ตอนแรกๆที่คนเฮาเนี่ย เริ่มจีบกันหรือว่าเริ่ม มักกัน อีหยังทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ดีไปหมดแม่นบ่จ๊ะพี่น้อง คือโลกทั้งใบเนี่ยกลายเป็นสีชมพูเบิดเลย คือมองบ่เห็นความทุกข์เลยหัวใจมันพองมันฟู คือทุกสิ่งทุกอย่างอะดีแบบ happy ending ไปหมด อันนี้ก็คือเป็นช่วงแรกๆของความรักเนาะ แต่ว่าช่วงนี้แหละที่เฮ็ดให้คนแบบว่า ขาดสตินะจ๊ะ กำลังหลงระเริง เกี่ยวกับ เรื่องของความรักที่กำลัง in love ที่กำลังหวานแหววกำลังมีแต่ความสุขมีแต่ความสนุกสนานกำลัง happy ending โอ้คนสองคนย่างจับมือกันไปแบบว่า คือทั้งโลกนี่บ่มีไผนอกจากฉันกับเธอสองคน ก็คือมองบ่เห็นอีหยังทั้งสิ้น คล้ายๆว่าความรักทำให้คนตาบอดนะจ๊ะ แต่พออยู่กันมาได้สักพักหนึ่ง เริ่มเห็น ขี้เริ่มเห็นไส้เริ่มเห็นพุงกันเบิดแล้ว จากตอนแรกๆที่เคยมักเคยฮักเคยหอม หมาเห่าเขาว่าหมาเห่าคนงาม เมียสิไปไสก็บ่ให้เมียไป ให้ขึ้นรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ไปส่งย้านเมียเมื่อย เมียนึ่งข้าวบ่สุกเฮ็ดกับข้าวบ่แซ่บก็ว่าแซ่บ คือทุกสิ่งทุกอย่างดีไปหมด แต่พออยู่มาได้สักพักหนึ่ง เริ่มเห็น ตัวตนที่แท้จริงของกัน ไก่เห็นตีนงูงูเห็นตีนไก่ดังคำสุภาษิตโบราณที่เพิ่นเว้าไว้นะจ๊ะ เริ่มรับบ่ได้ เห็นข้อเสียของกันและกันแล้วเริ่มรับบ่ได้ผู้นั้นก็โทษใส่ผู้นี้ผู้นี้ก็โทษใส่ผู้นั้นผู้ผัวก็โทษใส่ผู้เมียผู้เมียก็โทษใส่ผู้ผัว จาก แต่ก่อนที่หมาเคยเห่า ก็ว่าหมามันเห่าคนงาม แต่พอช่วงหลังมาหมาเห่าก็บอกว่าหมามันเห็นผีว่าซั่น มันก็เริ่มเปลี่ยนไปแม่นบ่พี่น้อง ยิ่งพอช่วงที่ผู้หญิงเฮาเริ่มมีลูกมีเต้า ก็บ่ได้ที่สิมาสนใจเรื่องของภาพลักษณ์ภายนอกความสวยความงาม ก็สิมัวยุ่งวุ่นวายอยู่แต่กับเรื่องงานบ้านงานเรือนวุ่นวายอยู่กับลูกเต้าเรื่องการทำมาหากิน บัดทีนี้ ผู้ผัวก็ บางทีก็จากแต่ก่อนบ่เคยกินเหล้าบ่เคยติดหมู่ติดฝูงเล่นการพนันก็เปลี่ยนไปจากหน้ามือกลายเป็นหลังมือ เทิงกินเหล้า เล่นการพนันสูบยาบ่กลับบ้านกลับช่อง ตีลูกตีเมีย สารพัดเนาะจ้ะ มันคือแตกต่างกันแท้ จากตั้งแต่ตอนแรก กับตอน ปัจจุบันนี้ ที่นี่พอสิมาเว้าถึงว่า พออยู่กันมาได้สักพัก มันก็เริ่มมีการยอมรับ ข้อเสียของแต่ละฝ่ายกันบ่ได้นะจ๊ะ ฝ่ายหนึ่งก็เริ่มรู้สึกเบื่อหน่าย ที่ อีกฝ่ายหนึ่ง ทำตัวบ่ดีคือเป็นจั่งซี้ตอนแรกคือดีแท้ พอหลังๆมาดีแตก ก็เริ่ม รับบ่ได้ พอรับบ่ได้ปุ๊บมันสะสมสะสมเป็นเวลานานนะจ๊ะ ก็เริ่มเกิดความเบื่อหน่ายเกิดความท้อแท้ในการใช้ชีวิตคู่ ก็เลยเริ่ม ให้เอ็ดให้แบบคล้ายๆแก้วมันร้าวนะจ๊ะแก้วที่มันร้าวเนี่ยมันอีกบ่โดนมันก็ต้องแตกเนาะ มันก็คล้ายๆกับความรู้สึกของคน ที่มันมีขีดจำกัด พอมันถึงจุดที่มันจะแตกมันจะร้าวมันก็ต้องระเบิดเนาะจ๊ะ เพราะว่ามันทนต่อไปบ่ไหวแล้ว บัดนี้มาดามสิมาเว้าถึงเรื่องว่า สาเหตุที่เฮ็ดให้ คู่สามีภรรยาเลิกลาหย่าร้างกันไป ก็ย้อนสาเหตุเหล่านี้แหละจ้ะ สิไปโทษแต่ฝ่ายผู้หญิงฝ่ายเดียวก็บ่ได้หรือสิไปโทษแต่ฝ่ายผู้ชายฝ่ายเดียวก็บ่ได้ ทั้งสองฝ่ายต้องย้อนกลับมาเบิ่งตัวเองถ้าตัวเฮาดีจริงแล้ว เหตุไฉน อีกฝ่ายตรงข้ามจั่งสิอยากตีจากไป ผู้ลางคน ผู้หญิงเนาะจ้ะ มันคือมันสุดๆแล้ว มาดามเข้าใจว่าแต่ละคนที่เลือกทางเดิน แยกทางกันเนี่ย แต่ละคนย่อมมีเหตุผลเนาะจ้ะ ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งดีจริงเขาคงสิบ่อยากตีจาก อย่างน้อยๆก็ต้องให้มีข้อดีพอให้ได้คิดต่อเนาะจ้ะ แต่ว่าสำหรับไผที่แบบว่าเฮาดีอยู่แล้วแต่ว่าเฮาถูกอีกฝ่ายหนึ่งเท หรือว่าถูกฝ่ายหนึ่งทิ้งเนาะจ้ะ เรื่องนี้ เฮาก็ได้ต้องได้ย้อนกลับเข้ามาพิจารณาตัวเฮาเองเนาะจ้ะว่าเฮา มีข้อเสียหยังบ่เป็นหยังเขาคือทิ้งเฮาไป เฮาลองพิจารณาตัวเองพอเฮาพิจารณาตัวเฮาเองแล้ว เฮาก็คือบ่มีข้อบกพร่องหยังอันนี้เฮาบ่ต้องซีเรียสนะจ๊ะ เฮาจงทำตัวของเฮาตามปกติต่อไป ให้คิดซะว่า คนที่เขาทิ้งเฮาไปนะถือว่า ต้องขอบคุณเขานะจ๊ะที่เขามอบโอกาสดีๆแบบนี้ให้กับเฮา เฮาสิได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่มันก็มีหลายๆคนนะจ๊ะพี่น้องมันบ่แม่นเรื่องง่ายการที่ไผ สองคนอยู่ๆมาดีๆแล้วจะเลิกลา ทิ้งกันไปมันเป็นเรื่องที่ทำใจยาก เพราะว่ามาดามเองก็เคยผ่านจุดๆนี้มาแล้วมันต้องใช้เวลาเพราะว่าบางทีคนบางคนยังบ่ได้มีการเตรียมใจเตรียมตัวหยังเลยอยู่ดีๆอีกฝ่ายหนึ่งก็มาบอกเลิกหรืออยู่ดีๆฝ่ายหนึ่งก็ เล่นชิ่งหนีไปแบบ บ่มีปี่มีขลุ่ยเนาะจ้ะ ก็เฮ็ดให้อีกฝ่ายหนึ่งเกิดข้อ สงสัยในตัวเองว่าเฮาเป็นหยังเขาคือถิ้มเฮาไปอิหยังลักษณะแบบนี้เนาะจ้ะ มันก็เลยเฮ็ดให้ ยังคิดมีความคิดวิตกกังวลอยู่ แต่ส่วนมากก็สิยังคิด ถึงคนที่ถิ้มไปเนาะจ้ะ เพราะว่า ฝ่ายนี้นี่ยังบ่ได้ทำใจหยังเลยแล้วก็คือว่าบ่ได้เตรียมกายเตรียมใจเลยว่ามื้อใดมื้อหนึ่งเฮาสิถูกถิ้ม เพราะฉะนั้นแล้วคนเฮาเนาะจ้ะพี่น้อง ในบ่ว่าสิเกิดเหตุการณ์หยังเกิดปัญหาเกิดอุปสรรคหยังในชีวิตธรรมะเนาะจ้ะพี่น้อง สามารถนำมาใช้ในการดำเนินชีวิตของเฮา การมีสติถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นมากๆบ่ว่าเราสิเจอ เรื่องอิหยังต่างๆนานาในชีวิตของเราก็ช่าง สติอย่าขาดนะจ๊ะให้เรามีสติรู้สึกตัวอยู่เสมอ ถึงแม้ว่าเขาสิ จากเราไปแล้วเราก็ต้องมีสติ ตั้งสติให้ดีอันดับแรกตั้งสติให้ดียอมรับความจริงที่มันเกิดขึ้นแล้วเราบ่สามารถไปแก้ไขเรื่องของอดีตที่ผ่านมาได้เพราะฉะนั้นแล้วเรา อยู่กับปัจจุบันอยู่กับปัจจุบันและนำ ไอ้เรื่องราวเกี่ยวกับอดีตประสบการณ์เกี่ยวกับอดีตที่เลวร้ายมาปรับปรุงแก้ไขชีวิตของเราในปัจจุบันแล้วก็ อนาคตก็สิส่งผลนะจ๊ะเพราะว่าการที่คนเราเฮ็ดหยังก็สร้างในปัจจุบันเนี่ย คือว่า เฮ็ดจั่งใดก็ย่อมได้จั่งซั้นนะจ๊ะ ดังที่เราเคยเห็นก็คือ คนขายยาบ้าคนเสพยาบ้าคนเล่นการพนันหรือทำผิดกฎหมายต่างๆ สักมื้อหนึ่งก็ต้องถูกจับตามกฎหมายของบ้านของเมืองบ่มีไผสามารถสิหนีพ้นได้นะจ๊ะ ดังเรื่องของความรักก็คือกัน เฮาทำตัวของเฮาดีเดี๋ยวสักมื้อก็สิมีคนดีๆเข้ามาเอง เฮาบ่ต้องไปย้านบ่ต้องไปว่า คิดคร่ำครวญอยู่กับคนที่เขาจากเขาทิ้งเฮาไป ตื่นจ้ะพี่น้องเฮาต้องตื่นมีสติตื่น ปลุกใจตัวเองให้ มีสติให้ยอมรับความจริงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้ว บ่แม่นไปมัวแต่ร้องไห้ฟูมฟายหรือคิดแม้กระทั่งว่าสิทำร้ายตัวเองหรือสิไปทำร้าย เขานะจ๊ะ อย่างที่เราเคยได้เห็นข่าวมา แต่ส่วนมากผู้ชายนี่สิเป็นเพศที่แบบว่าบ่ค่อยยอมรับความจริง เวลาที่ ผู้หญิงไปมีใหม่แต่ว่าตัวเองมีใหม่เนี่ยบ่เป็นหยังมีใหม่ก่อนเนี่ยบ่เป็นหยังแต่เวลาที่ผู้หญิง พอเลิกลากันไปแล้วผู้หญิงไปมีใหม่ ฝ่ายชายส่วนมากสิบ่ค่อยยอมรับแล้วก็ทำใจบ่ได้ก็จะ ตามมาละลานผู้หญิงนะจ๊ะ บางทีก็ไปฆ่ากันตายฆ่าแฟนคนใหม่ของ เมียเก่าเจ้าของตายก็มีแล้วก็ฆ่าตัวเองตายตาม ก็มีบางทีก็ ผู้หญิงก็มีคือกันนะจ๊ะพี่น้องรับบ่ได้เพราะผู้ชายไปมีเมียใหม่ ก็ ยังมาบุยุ่งวุ่นวายอยู่ก็คือว่าบ่ยอมรับความจริง คนเฮาเนาะจ้ะพี่น้องเพราะมันมาถึงจุดจุดหนึ่งแล้วมันบ่มีไผที่สิอยู่นำกันไปตลอดหรอกจ้ะ คนเฮาบางทีก็บ่จากเป็นเฮาก็ต้องจากตาย ถึงแม้มื้อนี้เฮาสิฮักกันดี อย่าลืมว่ามื้อนี้เฮามีความสุขดีวันข้างหน้าเฮาก็จะต้องมีความทุกข์มันรอเฮาอยู่นะจ๊ะพี่น้อง ความสุขมันบ่ได้มีอยู่ยืนยาวนานตลอดไปดอกความทุกข์ก็คือกัน มื้อนี้เฮามีความทุกข์มื้อข้างหน้าเฮาก็อาจสิมีความสุขแหละมันก็สิเปลี่ยนแปลงแบบนี้ไปตลอดนะจ๊ะ มันเป็นกฎของธรรมชาติ คือว่าบ่มีอิหยังที่คงที่จีรังถาวรยั่งยืนตลอดไป ก็คือเฮานี่ล่ะเฮาตอนยังน้อยเฮายังเป็นเด็กทารกยังฮ้องแว่แว่อยู่มาก็สิเป็นเด็กน้อยเป็นวัยรุ่นเป็น ไอ้วัยกลางคนเป็นวัยทองเป็นวัยชราสุดท้ายก็คือตายไปเนาะจ้ะพี่น้อง ก็สิเห็นได้ว่ามันบ่มีอิหยังคงที่ถาวร ความรักก็คือกัน มื้อหนึ่งตอนแรกๆรักกันดีพอมาสักพักหนึ่ง ก็ต้องเกิด การหย่าร้างหรือว่าเลิกรากันไปเฮาก็ต้องยอมรับในความจริงข้อนี้นะจ๊ะ ยอมรับแล้วก็ทำใจให้ได้ แล้วก็ใช้ชีวิตของเฮาไปตามปกติเดินหน้าต่อไปเพราะแต่ก่อนเฮาก็ยังบ่เคยมีเขาเข้ามาในชีวิตพอมื้อหนึ่งมา มื้อที่ เฮามีเขาแล้ว อีกมื้อต่อมาเฮาบ่มีเขามันก็บ่ได้มีหยังแตกต่างไปจากก่อนหน้านั้นนะจ๊ะเฮาก็ต้องใช้ชีวิตของเฮาเพียงลำพังให้ได้พึ่งตัวเองให้ได้ฮักตัวเองให้เป็นนะจ๊ะมื้อใดถ้าเฮาฮักตัวเองเป็นแล้วเฮาสิบ่ต้องการความฮักจากไผเลยเพราะว่าเฮาฮักตัวเองเป็น แต่ว่าถ้าคนใดฮักตัวเองบ่เป็นก็สิมัวแต่ไปแสวงหาความรักจากคนนั้นคนนี้ ไขว่คว้าค้นคว้าขวนขวายหาความรักโหยหาความรักจากคนอื่นนะจ๊ะ อยู่ด้วยตัวเองบ่เป็น ต้องแสวงหาอยู่ตลอดแสวงหาคนรักแสวงหาความรักอยู่ตลอด เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องใช้สตินะจ๊ะตั้งสติให้ดี หันกลับมามองตัวเองแล้วก็ใช้ชีวิต ในแบบของเฮาเฮา ค้นหาตัวเองให้เจอเฮ็ดสิ่งใดแล้วเฮามีความสุขแล้วเฮาสนุกกับมันสิ่งสิ่งนั้นแหละก็คือตัวตนของเฮานะจ๊ะเฮ็ดไปได้นานๆแบบบ่เบื่อบ่หน่ายบ่เมื่อยเลยนั่นแหละคือตัวตนของเฮาแล้วเฮาทำมันต่อไปเรื่อยเฮาสามารถที่สิอยู่กับมันได้ พอเฮาอยู่กับมันได้แล้วเฮาก็สิสนุกแล้วก็ม่วนในการใช้ชีวิตตอนนั้น ชีวิตโสดนี่บ่ได้ว่ามันบ่ดีเด้อจ้ะพี่น้อง สำหรับตัวมาดามเองที่ ตอนนี้ก็คือมีชีวิตโสดก็ถือว่าเป็นชีวิตที่อิสระนะจ๊ะ มันมีข้อดีหลายๆอย่าง ซึ่งแตกต่างจากการมีชีวิตคู่ชีวิตคู่ก็ดีไปอีกในแบบนึงก็บ่ได้หมายถึงว่า มีแต่ข้อเสียก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียแหละจ้ะพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นชีวิตโสดหรือชีวิตคู่ทุกสิ่งทุกอย่าง มีทั้งด้าน ดีและด้านบ่ดี อยู่ที่ว่าเฮาสิมองแบบใด การที่คนเฮามีความทุกข์หรือประสบปัญหาก็บ่ได้หมายความว่าชีวิตของเฮา จะต้องเลวร้ายหรือว่า พังทลายไปทุกอย่างนะจ๊ะเฮาสามารถนำเหตุการณ์ที่เลวร้ายหรือว่าสิ่งปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เฮาได้พบเจอมาเป็นครูสอนมาเป็นบทเรียนในการ ใช้ชีวิตนำมาเป็นครู สอนจิตสอนใจเฮานำไปแก้ไขแล้วก็ปรับปรุงชีวิตของเฮาต่อไปในอนาคต อย่าไปมัวแต่จมปัก ร้องไห้ฟูมฟายอยู่กับอดีตนะจ๊ะอดีตมันผ่านไปแล้วมันบ่สามารถที่จะย้อนเวลากลับคืนไปได้สิ่งที่เฮาสิสามารถทำได้ก็คืออยู่กับปัจจุบันให้ดีที่สุดนะจ๊ะ แล้วก็ อนาคตก็สิแสดงผลเอง มื้อนี้ถ้าเฮาทำดีเฮาทำเต็มที่เต็มให้สุดความสามารถทำดีที่สุดแล้วอนาคตเฮาบ่ต้องไปคาดหวังหยังดอกจ้ะพี่น้อง ทำวันนี้ให้ดีที่สุดดังคำที่เฮาเคยได้ยินมา แค่นี้จ้ะ ชีวิตของเฮาก็สิสามารถอยู่ได้ด้วยตัวของเฮาเองบ่ต้องไปหวังพึ่งพิงไผ สามารถใช้ชีวิตอยู่คนเดียวได้อย่างมีความสุข แล้วเฮาจั่งไปค่อยไปแบ่งปันความรักของเฮาให้กับคนอื่นให้คนรอบข้าง แต่ถ้ามื้อใดมื้อหนึ่งเฮาบ่ยอมรับความจริงเฮาบ่เข้าใจในความเป็นจริง ในสิ่งต่างๆ เฮาก็สิบ่สามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ได้เพียงลำพังชีวิตของเฮาก็จะต้องไปแอบอิงไปพึ่งพิงแต่ สิ่งรอบข้างหรือไปพึ่งพิงคนอื่น มันก็เลยกลายเป็นหาความทุกข์หรือค้นหาตัวเองบ่เจอสักทีหรือว่ารักตัวเองบ่เป็นเนาะจ้ะ สำหรับไผตอนนี้ที่กำลังประสบปัญหาเรื่องความรัก ถูก คนรักถิ่มไป ถูกคนรักตีจากเขาไปมีใหม่ไปมีผัวไปมีเมียน้อยเมียไปมีผัวใหม่ เมียไปมีกิ๊กผัวไปมีชู้เนาะจ้ะมาดามขอเป็นกำลังใจแล้วก็ใช้คลิปนี้นะจ๊ะเพื่อเตือนสติ เป็นข้อคิดเตือนใจสำหรับหลายๆคนหวังว่าคงสิมีประโยชน์ ช่วยเตือนสติให้กับ คนที่เขามารับชมหันกลับมาฮักตัวเองแล้วก็อยู่กับตัวเองให้ได้เนาะจ๊ะ แล้วชีวิตของเฮาสิมีคุณค่าโดยที่บ่ต้องไปพึ่งพิงไผแล้วเฮาก็สิสามารถมอบความรัก ไปเผื่อแผ่ให้กับคนรอบข้างของเฮาได้นี่แหละจ้ะพี่น้องก็เป็นการนำธรรมะเนาะจ้ะมาใช้ใน ชีวิตคู่ชีวิตรัก ในเมื่อว่าคนที่เคยใช้ชีวิตร่วมกันมาแล้วเขาตัดสินใจที่จะเดินจากเฮาไปแล้วเฮาก็ต้องยอมรับความจริงและก็เคารพการตัดสินใจของเขานะจ๊ะ แล้วเฮาก็หันกลับมามองแล้วก็ดำเนินเดินชีวิตของเฮาไปดีกว่า อย่าไปมัวแต่ฟูมฟายร้องไห้เสียใจเกี่ยวกับเรื่องอดีตที่ผ่านมา ลุกขึ้นให้ไวนะจ๊ะแล้วเฮาสิได้เปรียบ แต่ถ้าเฮา ล้มแล้วเฮาลุกช้ามีแต่ข้อเสียนะจ๊ะ โอกาสที่เฮาสิพัฒนาตัวเองเนี่ยมันก็สิช้าแล้วก็ถอยลงไปอีกสำหรับคลิปนี้มาดามก็หวังว่าคงสิเป็นประโยชน์ กับหลายๆคนถ้าผิดพลาดประการใดมาดามเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้หรือใครอยากเข้ามาทักทายพูดคุยคอมเมนต์อีหยังได้แนะนำอีหยังที่มาดาม ควรสิปรับปรุงอีหยังก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปเนาะจ้ะเจอกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้องบุญรักษาเทวดาคุ้มครองสวัสดีจ้า